ดูค่ะ ชุด bunad ของนอร์เวย์นะคะ จะสวยมากนะคะ วันชาติเขาจะใส่ประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ดูชายจะสวยมากนะคะ Veldig fin สวยมากนะคะ มีทั้งของเด็กด้วยนะคะ วันที่ 17 นี่นะคะ 17 นี่นะ Syttende mai ค่ะ สวยมากเลยค่ะ ดูค่ะ ให้ดูรอบๆ สวยมากค่ะ นอร์เวย์ค่ะ ชุดหนึ่งแพงนะคะ หนึ่งชุดนะคะ 75,000 นะคะ 75,000 หนึ่งชุดค่ะ แต่สวยมากนะคะ สวยมาก บอกแล้วว่าชุดเขาจะแพงมากนะคะ วันชาติเขาแต่ทุกคนต้องใส่แล้วออกมาเดินกันนะคะ สวยมากค่ะ 75,000 โครนนะคะ คูณ 3.5 แล้วเข้าไปค่ะ แต่สวยจริงๆค่ะ อยู่หน้าบ้านเราเลยร้านนี้นะคะ สวยงามมากค่ะ สวยงามมากดูค่ะ ของผู้ชายก็มีนะคะ นี่ผู้ชายก็แบบนี้เลย 75,000 นะคะทุกคน แพงมากแต่ว่าสวย วันชาตินอร์เวย์เขาจะใส่กันนะคะ สวยมาก สวยมาก สวยมากค่ะ นอร์เวย์ค่ะ